เดี๋ยวจะเก็บไปให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ พามาเที่ยวงานรักดอกนะคะ เป็นงานดอกไม้ค่ะ ซึ่งอยู่ในกรุงเทพนี่เองมีหลายจุดให้แบบถ่ายรูปเยอะมาก ดอกไม้จะมีแบบสารพัดสีนะ มีสีม่วง สีขาว สีส้ม แล้วก็แบบมีสีแดงตรงฝั่งนู้นด้วยตั้งแต่เช้าอ่ะจะได้ถ่าย แต่ว่าคนที่มาตอนนี้คือประมาณสักแปดโมงแล้วอ่ะ คือคิวสองชั่วโมงนานมากๆ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าแต่ละจุดมีสวยๆขนาดไหนบ้างไปดูกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ ที่เราถ่ายไปแล้วจุดนี้ แล้วก็มีข้างหลังที่เป็นแบบซุ้มใหญ่ๆสีม่วงก็ถ่ายไปแล้วด้วยเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวกำลังจะมาอีกจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี้จะเป็นจุดที่จะเป็นเต็นท์นะ นี่ แล้วก็มีข้างหลัง Behind the scene มากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปจุดอื่นแล้ว ก็มีอุปกรณ์พวกนี้เอามาแบบเปลี่ยนเสื้อนะ เราจะได้รูปหลายๆมุมแล้วก็หลายๆชุดด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่นั่งพักได้นะคะ แล้วก็ข้างหลังมีห้องแต่งตัวแล้วก็มีร้านกินข้าวด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องเปลี่ยนชุดนะคะสำหรับสาวๆ ดีเลยอะ่ะ เพราะว่าเขารู้แหละว่าทุกคนจะต้องแบบมาเปลี่ยนชุด ก็มีของกิน อันนี้สำคัญมากสำหรับเรา ควรจะหาอะไรกิน ได้แล้ว เพราะว่า กองทัพหมีต้องเดินด้วยท้องค่ะ แล้วก็มีด้านโน้นนะคะ อีกนิดนึงเป็นเหมือนแบบ บ้านดอกไม้ เฮ้อ แล้วก็จุดนี้จุดนี้ เป็นเดอะมาสอีกจุดหนึ่งนะ ค่ะข้างหน้าจะมีบึงแล้วก็ข้างในจะมีอีกสองจุดก็จะแอบไปถ่าย แนะนำให้มากันตั้งแต่เช้านะคะ เพราะว่านอกจากจะคนน้อยแล้วยังอากาศดีมาก วันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเปิด เก้าโมง แต่ว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิด หกโมงครึ่ง ถ้าถามดิบนะดิบว่ามาวันศุกร์หกโมงครึ่งเนี่ยน่าจะ work หกโมงครึ่งเนี่ยแบบคนน้อยเลยแหละ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ หลังจากที่ถ่ายมาหลายจุดมากแล้วก็เหนื่อยแล้วด้วยนะคะ วันนี้ก็หลายคนคงจะได้เห็นบรรยากาศดอกไม้สวยๆนะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้เตือนว่าถ้าเกิดคราวหน้ามีอะไรจะได้ดูกัน